สวัสดีค่ะ มาพบกับครูแคปโครเชต์อีกครั้งนะคะ หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานค่ะ วันนี้ครูแคปนะคะก็จะพา แฟนๆมาใช้เศษด้ายนะคะ หรือว่าเส้นไหมที่เหลือจากการถักงานต่างๆ มาใช้ประโยชน์นะคะ เดี๋ยววันนี้ครูแคปจะพา ทุกคนมาถัก ที่ใส่แก้วเยตินะคะหรือว่ากระเป๋าใส่แก้วเยติ เวลาที่เราใช้ถือน้ำดื่มนะคะ ก็จะได้มีความสะดวกแล้วก็ง่ายขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มแรกค่ะ เราก็จะมาถักโซ่กันก่อนค่ะ วิธีการถักโซ่นะคะ ไม่ได้เจอกันนานไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆลืมกันแล้วหรือยังนะคะ การถักโซ่นะคะ เริ่มต้นเราใช้ เส้นไหมประกบกันแบบนี้ค่ะ ทำให้เป็นห่วงวงกลมนะคะ โดยใช้ฝั่งที่เป็นปลายเส้นไหมทับไว้ด้านบนแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ใช้มือจับให้เป็นลักษณะเฉียงแบบนี้ค่ะ ใช้นิ้วด้านเดียวกันกับการ ใช้หัวแม่มือด้านเดียวกันที่เราจับเส้นไหมนะคะ บีบตรงช่องเส้นด้ายไว้ค่ะ จากนั้นใช้เข็มนะคะ สอดเข้าไป แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ถัก วิธีการถักโซ่เริ่มต้นนะคะ ใช้ปลายเข็มดึงเส้นด้ายเข้ามาในห่วงค่ะ แบบนี้ค่ะ กวักมาอีกครั้งหนึ่ง แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะดึงปลายเส้นไหมค่ะ ให้เป็นลักษณะนี้ค่ะ อันนี้เดี๋ยวกล้องจะเบลอนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราลองใหม่นะคะ เดี๋ยวเราลองใหม่ค่ะ ใช้เส้นด้ายทับไว้ด้านบนแบบนี้ค่ะ ฝั่งที่เป็นปลาย นะคะ แล้วเราก็คล้องมือคล้องเส้นไหมไว้ที่ด้านนิ้วชี้ของเรา ใช้หัวแม่มือจับ ฝั่งที่เป็นปมนะคะ ใช้เข็มสอดเข้าไปในวงกลมค่ะ ดึงเส้นด้ายจากด้านล่างแบบนี้นะคะ กวักกระดกขึ้นไปข้างบนแบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึงเข้ามาในห่วงครั้งที่ 1ยกขึ้นแบบนี้ไว้นะคะ แล้วก็ดึงครั้งที่ 2ค่ะ จากนั้นเราก็ กด ดึงปลายเส้นไหม ก็จะได้ห่วงแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เราจะถักโซ่ 6 ครั้งค่ะ การถักโซ่ก็คือสอดเข็มเข้าไปในห่วงแบบนี้ค่ะ ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 3 4 5 6 ค่ะ เมื่อได้ห่วง 6 แบบโซ่ 6 ครั้งแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ ใช้ปลายเข็มแทงลงไปในจุดแรกค่ะ แบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็นในเข็มของเรามีเส้นไหม2เส้นแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็ดึงเส้นด้ายเข้าไปในห่วง2ครั้งค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ถักโซ่3ครั้งค่ะ ถักโซ่3ครั้ง จากนั้นถักพอ1คอนะคะ พอ1คอก็คือพันหัวเข็ม ลงไปใต้เส้นด้ายแบบนี้1ครั้งค่ะ เรียกว่าพอ1คอนะคะ แล้วก็ใช้เข็ม ลอดเข้าไปในห่วงวงกลมที่เราสร้างไว้ค่ะ กวักเส้นด้ายขึ้นมา เราจะได้ ลักษณะนี้นะคะ จะได้เส้นไหมลักษณะนี้ค่ะ มีเส้นด้าย3เส้นอยู่บนเข็มนะคะ จากนั้น ดึงเส้นด้ายมาอีกครั้งผ่านด้าย2เส้นก่อนค่ะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวกล้องเบลอนิดนึง แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ ถักเข้ามาทั้ง2เส้นแบบนี้เลย อันนี้จะเป็นหลักพอ1คอหลักที่1ค่ะ เราจะนับหลักโซ่ด้วยเป็นหลักที่2เราจะถักหลักพอ1คอทั้งหมด12หลักด้วยกันค่ะ เราได้หลักที่1ไปแล้วนะคะ ต่อไป 2 3 4 5 6 7เดี๋ยวเราถักไปให้ครบ12หลักนะคะ ค่ะพอเราได้12หลักแล้วนะคะ พอเราได้12หลักแล้วเราก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะ ปลายไหมเราก็เก็บไว้ด้านล่างก่อนนะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะให้เรา ถัก คล้องธรรมดาค่ะ ลงไปที่ช่องโซ่นะคะอันนี้ค่ะที่เราเริ่มต้นจำได้ไหมคะเราถักทั้งหมด3ช่องนะคะ1 2 3เราก็แทงเข็มลงไปช่องแรกค่ะ เพื่อให้หลักพอ1คอกับ โซ่ประกบกันนะคะ แล้วเราก็ดึงเส้นด้ายเข้ามาค่ะ เราก็จะได้แบบนี้ค่ะอันนี้คือแถวที่1นะคะ แถวที่1เราจะได้หลักพอ1คอทั้งหมด12แถวด้วยกันค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปเราถักโซ่ขึ้นมา3ครั้งค่ะ ต่อไปเราจะถักแถวที่2ค่ะ เราถักพอ1คออีกครั้งหนึ่งนะคะแถวที่2พอ1คอ ลงไปในช่องโซ่นะคะซึ่งแต่ละมุมจะมีแต่ละข้างบนเนี่ยค่ะช่องโซ่จะมีช่องให้เราเราก็ ถักช่องละ2หลักนะคะ ซึ่ง อันนี้เราก็มีหลักแรกคือหลักช่องโซ่แล้วเราก็เพิ่มแค่1ช่องค่ะ ตรงแทรกตรงช่องเดียวกันกับช่องโซ่ที่เราถักนะคะ เราจะนับเป็น2ค่ะ2แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ แถวต่อไปเห็นไหมคะจะมีช่องโซ่อยู่ด้านบน เราก็พอ1คอ2ครั้ง ในช่องโซ่เดียวค่ะ นี่1ลงไปช่องเดิมค่ะ2แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะพอ1คอลงในช่องถัดไปค่ะ2ครั้งเหมือนเดิมนะคะ ก็จะนับเป็น1 2แบบนี้ค่ะเราจะถักมาเรื่อยๆจนมาจบที่ตรงนี้นะคะเราจะถักพอ1คอนะคะมาเรื่อยๆในแถวที่2นะคะจนมาประจบแถวนี้ค่ะ ค่ะพอเราจบแถวที่2เราก็จะได้ลักษณะงานแบบนี้นะคะ อันนี้คือเราจบแถวที่2แล้วค่ะ เราก็จะได้ลักษณะชิ้นงานแบบนี้ต่อไปนะคะเราก็จะ ให้เป็นวงกลมหรือเป็นช่องกลมเหมือนเดิมก็คือไม่พันหัวเข็มนะคะแทงลงไปในช่องโซ่ช่องที่3นะคะ ช่องโซ่ช่องที่3จากหลักโซ่ที่เราถักนะคะ ไม่ควักไม่พันหัวเข็มนะคะควักเข้ามาเลยค่ะ เราก็จะได้ชิ้นงานแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเราจะได้ชิ้นงานแบบนี้อันนี้คือแถวที่2ค่ะ แถวที่3แถวที่4เราก็จะถักเหมือนกันกับแถวที่2นะคะก็คือถักโซ่3ค่ะ ถักโซ่3แล้วก็พอ1คอลงในหลักแรกก่อน1หลัก แต่เราจะนับเป็น2นะคะ จากนั้นก็พอ1คอลงในช่องโซ่ช่องถัดไป2หลักค่ะ1 2ช่องถัดไปเหมือนเดิมนะคะ2หลักค่ะ1 2แบบนี้นะคะเราก็จะถักมาจนจบค่ะแถวที่2 3 4จะถักเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราจะถักให้ถึงแถวที่4แล้วกลับมาค่ะ ค่ะเสร็จแล้วค่ะพอเราถักแถวที่3จนถึงแถวที่4นะคะเราก็จะได้ลักษณะงานแบบนี้ค่ะ งานเราก็จะเป็นวงกลมแบบนี้นะคะตรงนี้เราก็จะใช้เป็น ฐานนะคะเป็นฐานตรงที่ตั้งแก้วเยติของเรานะคะหรือที่ตั้งแก้วน้ำของเราค่ะ เดี๋ยววิดีโอหน้านะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าพี่แคปจะพา ท่านผู้ชมนะคะหรือว่าพาแฟนๆนะคะถัก ต่อยังไงนะคะยังไงก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ยังเป็นเพื่อนแล้วก็ยังติดตามกันอยู่นะคะเดี๋ยวรอพบกันใหม่วิดีโอต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ